ตอกตอก อยากเล่นด้วยจังแม่
แป๊บนึง ไหนอ่ะไม่เห็น
ริสแท้แบบตัวแม่
ไม่เห็นไอ้นี่เลยอ่ะไม่เห็นมีชื่อ
เชิญมาด่าฉ่ำ
มาเร็ว ชื่ออะไรนะ ณัฐพัฒน์ไหนอ่ะไม่เห็นณัฐพัฒน์มาสิเอ้าณัฐพัฒน์ยังไม่ได้เข้าเลยเดี๋ยว ณัฐพัฒน์ donate มาตั้งพันหนึ่งจะให้เขาเล่นหนึ่งเกมได้ยังไงแกบ้า
แม่ฉ่ำมาก
ไหนอะณัฐพัฒน์ไม่เห็นมี add เพื่อนเลยนะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว แม่โว้ยรีบกันจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย ขอโทษ <laughs> ออก
แม่ปิดห้องก่อนปิดเลขค่อยเปิดตอนเขาเข้า
ออกไปก่อนคนหนึ่งเอามาณัฐพัฒน์มาสิอ๋อไป
เข้าเร็วทุกคน ห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอโทษที่เตะไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะเราจะทำปิดเลข
ผมทรงนี้รังแกคอพี่นัดมาก
ไม่รังแกหรอกได้อยู่
ล็อกมงเลยห้าร้อยห้าสิบห้า
อย่ามามั่นอย่ามาแย่งฉันพักก่อน
ทรงผมบางเพื่อนของแท้
ใช่ค่ะ
สงสารห้าร้อยห้าสิบห้า เอ็นดูห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ฉันไม่ได้ตั้ง
อยากเล่นด้วยจัง แม่เตะผมแรงมากเกมวีน เตะออกเลย แก่งตัวแม่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ก็มันเต็มอ่ะ
มาม่าโคโค่
และอุ๊ยแล้วพี่นิกกี้ชล่า
ล็อกมงเกิน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
พี่นิกกี้หนู add ไปหาพี่นิกกี้ไม่ได้มันขึ้นว่าปฏิเสธกันแล้วเป็นเพื่อนน่ะ จริง อยู่ไหนวะ
แรงมากแม่ห้าร้อยห้าสิบห้า
Across thousands of worlds, my promise holds true.
วีนแม่กันทุกคอควายนอหนูห้าห้าห้า จบเลย ใจเย็นให้ วี ไอ พี ก่อนฮ่าฮ่า แม่ต้องปิดเลขแล้วค่อยเปิดตอนคนโดเข้า
อ๋อโอเคได้เลย
สกินเวอร์อีกแล้ว
<laughs>
สกิลสวยมาก
skin สวยมากใช่ไหม อ๋อรอดนะ
ไวโอใจ
ใช่ไวโอไวใจ หุยคิมุก ไม่มี Live Festival เลยนะ Live Festival ไม่เข้าเลยอ่ะ
สกินนิ่งรู้ เร่ สกินสวยพร้อมหลบตุก
quest ไม่เข้าเลยแก
อยากเล่นด้วย
อยากเล่นด้วยกดเข้าห้องให้ทันนะ
เหมือนแม่เลยค่ะ เป็น skin หนึ่งพันสองร้อย ที่คุ้มมาก skin นี้เสียงดังไม่ไหว
<laughs>
ดูรวยดูฉ่ำ
นะคะ
แม่กินขี้มูกโชว์หน่อยแม่
donate มาสี่พันแต่กินขี้มูกโชว์ มาสิ โนมา โดมาปิดหลอดอ่ะ
วันนี้มีโฮมไหมครับ
ปิดหลอดอ่ะกินขี้มูกโชว์เลยเอาไหมล่ะใจกล้าหรือเปล่า
โทรศัพท์หนูพังแน่ๆ
จริงหรอ
จะอ้วกเอ้ย
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเติมพลังก่อนเกมจะเริ่มละ
แปลว่ากินบ่อยฮาฮา สกินที่โทรศัพท์ไม่แรงถ้าเปิดตัวกระตุกมาก
โทรศัพท์ฉันก็ไม่แรงโทรศัพท์ฉันนานแล้ว
เสียงอลังมาก Oppo เอ ห้าสิบสาม ผมเคยเล่นมีเสียงแตรด้วยทำแม่มของพี่ลื่นนะ
ของพี่นัทใช้ Samsung เอ ห้าสิบสาม ไงคนละยี่ห้อกัน นะคะ คนละยี่ห้อกัน
เอสยี่สิบสาม ปะแม่
Samsung เอ ห้าสิบสามจะมาเอยี่สิบสามได้ยังไง
อยากได้กับแม่ต้องทำงานจ้า
อยากเล่นกับแม่ต้องทำยังไง
อยากเล่นด้วย
จริงอ๋อมูมินอยากจะให้เล่นทุกคนจริงๆอยากจะให้แบบว่ามันสามารถเล่นได้แบบตาหนึ่งหนึ่งร้อยคนอย่างเงี้ยมันจะฉ่ำมาก
เอสยี่สิบสอง อัลตร้า
จริงๆใช่
ไวโอใจ
ตามมาค่ะลูกสาวแม่จะพาไปกินข้าว
ต้องโดเนทช่ำช่ำช่ำ
มาเร็ว
สร้างห้อง สิบ วี สิบ เลยแม่
no วุ่นวายมากสิบวีสิบน่ะ
ตาตกไปหนูเล่นด้วยนะ
เข้าห้องให้ทันนะคะ
อยากโรมให้เลย
ถ้าใครอยากจะรับจะล็อกห้องอยากจะเล่นด้วยก็สามารถโดเนทได้เลยเริ่มต้นที่สี่
แม่ฉ่ำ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 มาก
เริ่มต้น ใครอยากจะเล่นด้วยแบบว่าล็อกล็อกมงล็อกได้นะ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันบาท
เราจะไปกินส้มตำหน้าอบต.
ล้อเล่นแค่โดเนทให้ก็
จริงๆแล้วไวโอเป็นตุ๊ดคะ
ก็เล่นได้แล้ว
มาแล้วแม่
ไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตามถือว่าสนับสนุนเราเราก็อยากให้เล่นด้วยสิบบาทยี่สิบบาทร้อยหนึ่งอะไรได้หมดเลย
สิบ วี สิบ กว่าจะจบนานมากห้าห้า เดอลิสพาแวนนะแม่ตาน่าจะพยายามกดให้ทันห้าร้อยห้าสิบห้า
แรงมากแต่ถ้าใส่
แพงมากห้าร้อยห้าสิบห้า
แต่ว่าถ้าใส่รีฟู
แม่ยิงมันเลย
ว้าย
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเราไหม
แต่ว่าถ้าใส่รีฟูต้องแย่งให้ทันนะเล่นได้เหมือนกัน
หนึ่งบาทค่ะ
อีดอกทองกูฟังใครไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ใครเป็นใคร
ต้องช่วยแม่สร้างบ้าน
ใช่ ถ้าใครจะเล่นด้วยแบบล็อกล็อกมงต้องช่วยสร้างบ้านนะคะ
ยิงฉ่ำมากแม่
อุ้ยมันมาแล้ว
สะท้อนแม่ แม่สู้ๆนะคะ
จัดการมัน ขยี้สุดฉันเนี่ย
เขาไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่จ้า
ได้เลยจ้าหมูนิน อุ๊ย ปลาเม็ดแค่ไอ้นี่ใส่มันเออ ขยี้สุดไป
เปลี่ยนอาชีพไปรับเหมาสร้างบ้านค่ะ
ระวังอุ๊ย มันจะลิงยุงฉัน
สวัสดีค่ะพี่นัท
สวัสดีจ้า อ้อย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 ช่วยด้วยอ้อย อุ๊ย อุ๊ยมันไถ่นะ ฉัน
skin สวยมาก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 ค่ะ
ฉันก็รู้ว่าว่ามันอยู่ในนั้นเนาะแต่ฉันก็ยังเข้าไปงงมาก
ระวังบัวขาวนะแม่
อืมไม่ไม่ทันละค่ะตุยลีเยแล้วนางบัวหลาวขู่น่ะ
เดี๋ยวนะแม่เปลี่ยนชุดใช่ไหมเนี่ย
ใช่เปลี่ยนชุด
แม่ขิด แรงสุด
แรงเวอร์ อุ๊ยขอบคุณน้องแอมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน่ารักจริงๆ
บัวขาวมันแรง
เออ ฉ่ำสุด อุ๊ยระวังระวัง
แม่ใส่ฟิลเตอร์ที่หน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาไหมล่ะ อุ๊ยไม่ได้ ช่วยด้วยอุ๊ยมันจะดันหนู
หัวแม่โขดใหญ่เลย
นางแรดมาอีกแล้ว นางแรดมันมาอีกแล้ว
ชุดที่แล้วเซ็กซี่ทำไมเปลี่ยนอ่าแม่
มันหนัก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นางแรดมันร้ายนะคะ อุ๊ยอุ๊ยโดนทุกดอกอีดอกทอง อ้อยอ้อยอ้อยอุ๊ยมั่นเป็นยังไงล่ะเลิกมั่นนะคะลูกสาวเลิกเลิกนี่เทลมั่นอีกมั่นอีกตัวหนึ่งเลิกมั่นเลิกมั่นเป็นอะไรเอ่ยงงมาก เลิกมั่นนะคะ อย่ามั่นกับดิฉันถึงแม้ว่าดิฉันจะเพิ่งเล่นก็ตาม แต่สว่า skill เรามันก็แบบว่าฉ่ำใจอยู่ ไปละแป๊บนึง มาก่อนมาก่อน เดี๋ยวพี่นัทมานะ
มั่นมากงง
เออมั่นเกินอ่ะมั่นอะไรเบอร์นะน่างงมาก มั่นสุด
มั่นสุดไรสุด
จริง
อย่าลั่นมุ่น
<laughs>
แม่เล่นฉ่ามขยี้มาก
ที่สุดค่ะ
ดับมั่นเทลเลยแม่
ดับมั่นเทลใช่เดี๋ยวฉันจะดับมั่นเทลเดี๋ยว
เพิ่งเล่นเท่ากับมี skin ฉ่ำ
เพิ่งเล่นจริงๆเชื่อสิเชื่อหน่อยก็ได้
ชอบ skill วาร์ป ไว้ชัมเวอร์
ขยี้เราจะมาเก็บดาวกัน กำลังไปช่วยแล้ว ได้เลย จัดการนางเรียวทูเลย
คุณนัทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่แรงบรอน หนูขอแม่เพิ่มเพื่อนนะคะ
อืมอีชิบหายเอ้ยไม่โดน ถึกจังนะมึง
skin เน้นอวดโชว์ไม่เน้นเข้าร่วม
จัดการมัน
เทลแพทนี้ก็แรงนะพี่นัทห้าร้อยห้าสิบห้า
จริงเหรอ อุ๊ยจะตุยแล้วโอ๊ย มาสิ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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นางบ้าเอ้ย นางแรมมาเล่นเป็นนะแกหาว่าไป จัดการมัน สุดปะ มันมีอันติแล้วมันมั่นมากมันคิดว่ามันเก่งเวอร์ ว้าย
Never here. I'll never leave. I'll protect you. Always.
เพราะฉะนั้นจะมามั่นเหมือนกันไม่ได้ต้องหยุดก่อน วิทำไมตังค์ฉันไม่เพิ่มเลยล่ะใครขโมยตังค์ฉันไปปกติตังค์ฉันจะอยู่ที่หนึ่งนะ
แม่ไม่สร้างห้อง ห้าวี ห้า ทีมแม่กับ supporter เจอกับเด็กในไลฟ์ผมเห็นเขาชอบทำ
นั่นมันเขาไงนี่ฉัน เข้าใจว่าอยากเล่นด้วยนะจริงๆเตงแต่แต่ดิฉันคิดว่า ถ้าเราสมมติว่าเรากดเข้าห้องไม่ทันจริงๆอ่ะเราโด donate ไหมสักสิบบาทหรืออะไรก็ได้จริงๆเราไม่ได้ให้ donate เยอะแยะอะไรเลยนะสาว ฉันเก็บแรงอ่ะฉันนั่งเก็บแรงแล้วฉันต้องไปนั่งเล่นแบบว่าต้องไปนั่งเล่นแบบ ฉันมาเล่นเก็บแรงอ่ะสาว เธอเข้าใจปะ อุ๊ยนางอุ๊ยช่วยด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้โหแรงมากๆเลย นะ คันไปหมด
แรงเวอร์
แรงจริง จริงแกฉันเข้าใจแหละว่าทุกคนอยากเล่นน่ะ แต่แบบ donate สิบบาทอ่ะมันไม่เยอะเลย
แม่ไม่หนักหัวหรอคะห้าร้อยห้าสิบห้า
มันไม่เยอะเลยมันถือว่าเออเออเขาสนับสนุนเรามาเราก็ล็อกคิวไว้ให้เขาเล่นหนึ่งตาอะไรอย่างเงี้ย เราเก็บ rank เราก็อยากเล่น rank เนาะ ให้เราไปสร้างห้องก็ใช่ว่ากระไรอยู่ สิบบาทซื้อ
แม่สู้ๆนะคะ
ซื้อมาม่ายังไม่ได้สองห่อเลยค่ะจริงๆแต่แค่เราอยากให้สนับสนุนเราบ้าง ที่สุดเวอร์ไป
ตอนนี้แรงไรหรอแม่
กอเลียสแล้ว
ไว้แบตจะหมด หกเปอร์เซ็นต์ ไปชาร์จแปบ
ได้เลยค่ะ มาฉันหมั่นไส้เต็มบานาทน จัดการมัน
ตีมาร่าฉ่ำ
ที่สุด
I am one with this world.
หนูเพิ่งเก้าขวบเองโดเนทได้หรอค่ะ
งั้นหนูก็ต้องหนูก็ต้องกดเข้าห้องให้ทันลูก
ตีฟาร่าสวยแบบตัวมัม
หนูก็ต้องกดเข้าห้องให้ทัน
ที่เล่นเท่ากับโกเรียสงงเกิน ระวังแม่
อย่าเอาบุริจี้
โอเคค่ะ
หนูต้องมีความพยายามในการกดเข้าห้องให้ทันนะ
แม่เล่นลอเรียวได้ไหมคะ
อะไรนะ ไม่เล่นค่ะ อุ๊ยอุ๊ย มันมาก มันสุดอีชิบหายหืมตอกหน้าสักทีนึงสิ
บุหรี่จี้บุหรี่จี้แบร
เลิกมั่นเลิกมั่นนะคะ เลิกมั่นก่อนต้องหยุดก่อนต้องหยุดมั่นจังหวะนี้ต้องหยุดมั่นแล้วจะมามั่นเหมือนเดิมไม่ได้ต้องพักนะคะแรด
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า สายหมอก มาเหรอ
ลั่นมุ่นมาก
ใช่มาลั่นมุ่นมากฉันงงมากสาวเอาจริงๆ
สวัสดีค่ะแม่อุ้ยไว้นี่แม่แต่งเป็นเจน
ใช่แล้วตอนแรกเล่นเดดบายอยู่
ถ้าหนูเข้าไปทันหนูจะเร่งคลิกซี่ค่ะ อุ้ยเริ่มเกิดแล้ว
เกิดมาตั้งนานแล้วค่ะ <laughs> เกิดมาตั้งนานแล้วค่ะสาว ขยี้เวอร์ไป เอาให้สุดเลย
Carving canyons, change is imperceptible.
ฉันหมั่นไส้นางแรดมากเลยฉันอยาก
คลิกซี่พร้อมออกโรง
หนีทำไม
จ้า
หนีทำไม
เฮลโลแอด ผลงานแจ้งเกิดตัวแม่
หนีทำไม
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หนีทำไมคะ
แม่เล่นแรงหรือทะเร่
เล่นแรงค่ะ
ธรรมดาคะ ROV ด้วยละ
มั่นนักไม่ใช่หรอมั่นนักไม่ใช่หรอคะมั่นนักนี่ มั่นนักนี่ มาเลยค่ะนางแรดน่ะ ลิงยุงทีเดียวก็จะลายตุยอยู่แล้ว อุ๊ย
กอเรียสกอใจ ตึงเปรี้ย
ใช่ค่ะ มามาหน่อยอยากจะไถจริงๆอยากจะไถอยากจะไถลั่นมูนลั่นมูนขยี้เวอร์สาว นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งเอาไปที
แม่จะเล่นอโลวี่ยาวเลยไหม
เอาไปทีเอาไม่รู้น่ะ ไม่รู้หรอกเอาป้อมอย่างเดียวป้อมเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้บอยบิน
แม่มานานยังคะ
มานานแล้ว
ตัวเคมเบะ
มานานแล้วค่ะ ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เลิศมาก ฉ่ำมากแม่ มาแล้วค่ะแม่
ฉันต้อง MVP แล้วแหละคอยดูคอยดูใคร MVP หนึ่งสองสาม
ชอบเล่นตัวอะไรคะ
วิฉันนี่ฉันปะ
ซาร่ามาฉ่ำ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 
โอ้ย ไม่ใช่นะ
ปังมากแม่
ใช่ที่สุดเดี๋ยวฉันจะปิดเลขห้องไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นนะคะเด็กๆขา ฉันจะปิดเลขห้อง